โอ้โหสะเทือนวงการละครับงานนี้เวียดนามเปิดตัวละครลับสู้ศึกลูกยางหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยที่กำลังจะถึงนี้ต่างชาติจับตามองนี่มันบ้าไปแล้วตู้เย็นผนึกกำลังตู้แช่สี่นัดสองร้อยแต้มหญิงชัวร์นะตรวจเพศด่วนๆส่วนสายนี้สำคัญโปแลนด์บวกเยอรมันจัดให้เต็มดอกแน่ตบกับฮานอยไปถึงหวินฟุกทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามอัปเดตข่าวสารกันเลยครับถือว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกด subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับและสำหรับเวียดนามนะครับจัดการสะเทือนวงการละครับโดยการเปิดตัวละครลับครับทุกคนนะโอ้โหจริงๆมันก็ไม่ลับแหละครับแต่ว่าทั่วโลกเขาด่ากันยับอยู่แล้วนะครับในการส่งรายชื่อตัวผู้เล่นเข้าสู่รายการลูกยางหญิงชิงแชมป์โลกแล้วครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับคือรายการนี้ก็เรียกเสียงความฮือฮานอกจากตู้เย็นแล้วเนี่ยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เล่นในรายการเจอกับทีมจากทางด้านของรัสเซียเจอจากทีมของยุโรปเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันผู้ชายหรือเปล่าวะทำไมเอามาเล่นนะครับถ้าหากว่าใครได้ไปไล่เรียงคอมเมนต์ที่ผ่านๆมานะครับในการแข่งขันรายการต่างๆเนี่ยก็มักจะมีนะครับชาวต่างชาติหรือว่าผู้คนที่ไม่เคยเห็นนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับแต่แน่นอนแหละครับด้วยความที่ไม่มีใครทำอะไรไม่ยอมตรวจนะฮะแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็ต้องเป็นไปตามเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็มีการเรียกร้องนะครับให้มีการจับตรวจเพศสภาพตรวจฮอร์โมนตรวจใดๆก็แล้วแต่แต่ด้วยวิถีทางที่ทาง เอฟ ไอ วี บี หรือว่าทางการจัดการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีการตรวจอย่างที่แฟนๆหลายคนจะต้องการเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ออกมาในลักษณะนี้แต่เท่านั้นยังไม่พอครับมันยังสะเทือนวงการหนักเพราะว่ารายชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับดราฟต์แรกนะที่เขาประกาศออกมาดราฟต์แรกของเวียดนามเนี่ยมีตัวละครลับอย่างที่บอกไปเลยครับนั่นก็คือดังทิฮองโอ้โหจัดเลยคือหลายคนได้เห็นไปแล้วในการแข่งขันเยาวชนนะครับดังที่ฮองเนี่ยตีอยู่คนเดียวขึ้นตบขึ้นตีขึ้นตบขึ้นตีนะครับโดยที่ไม่ได้มีใครสามารถจะมาปิดกั้นได้แต่สุดท้ายแล้วอาจจะยังไม่ได้เก่งพอร่างอาจจะยังไม่ทองพอนะครับก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยแพ้ภัยตัวเองตบไม่ผ่านตบติดเน็ตโดดไม่ขึ้นเพราะว่าตัวเล็กเหมือนกันนะครับถ้าใช้แรงเยอะเกินไปดังที่ฮองเนี่ยน่าที่จะยังไม่เพียบพร้อมที่จะมาเป็นแกนหลักให้กับทีมชุดใหญ่นะครับแต่แน่นอนแหละครับต้องเอามาก่อนเพราะว่าอายุ ยี่สิบ เองนะฮะถูกขนานนามว่าเป็นตู้เย็นสองจะมาผนึกกำลังลองคิดภาพดูสิครับเดี๋ยวต้องบอกเลยครับว่าเหงียนทิบิ๊กเตวหรือว่าตู้เย็นลุยศึกกระดาที่ฮองตู้แช่โอ้โห ผมบอกเลยครับว่า ชิงแชมป์โลกอ่ะมีประเด็นเดือดอีกเยอะต้องบอกว่ามีประเด็นเดือดอีกเยอะเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะว่าทั้งคู่ลงพร้อมกันเนี่ยแล้วสมมุติเกิดไปชนะทีมจากยุโรปไปชนะทีมอื่นๆเข้ามาแบบมันค้านสายตาหรือว่าแบบโหตีถล่มสามสิบแต้มอย่างเงี้ยแล้วเขาสงสัยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นดราม่าอย่างเงี้ยทุกปีอะครับคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่เคยมีดราม่าแรงๆนะครับคือดราม่าตู้เย็นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีการเรียกร้องนะครับให้ตรวจเพศสภาพหลังทำคะแนนมากผิดปกติคือถ้าทำเนี่ยสมมุติเนี่ยนะครับลงเล่นไปสามสิบบวกบวกเลยแล้วกันแล้วถ้ามันเกิดบ้าคลั่งเกิดไปแตะสามสิบเก้า สี่สิบขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่นิ่งกันได้จริงๆอะครับมันจะกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงนะนะครับตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยใน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup เนี่ยนะครับที่เวียดนามเขาคว้าอันดับสามทางตู้เย็นเนี่ยตีไปคนเดียวมือแตกอะครับจะร้อยแต้มอะครับเจ็ดสิบเจ็ดแต้มเฉลี่ยนัดละยี่สิบห้าแต้มคือบ้าคลั่งสุดๆถูกไหมฮะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าทุกคนเขาไม่โอเคกันหมดแล้วว่าเฮ้ยมันเก่งเกินไปนะเกมเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยทำไปสามสิบแต้มซึ่งมากกว่านักวอลเลย์บอลหญิงคนหนึ่งที่จะทำได้เพราะค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยมันโอ้โหโหดมากๆนะครับแล้วถ้าใครจำกันได้ครับในเกมที่เจอกับเบลเยียมนะครับปีที่แล้วตบคนเดียวสามสิบห้าแต้มโอ้โหคือผมเนี่ยเปิดข่าวมาตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยมึงบ้าอะไรวะเนี่ยสามสิบห้าแต้มมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะครับเบลเยียมด่ายับอะครับแล้วไม่ใช่เท่านั้นครับทั่วโลกอะแฟนวอลเลย์บอลมันอดคิดไม่ได้ครับว่าสุดท้ายทำไมไม่ทำให้มันเคลียร์แต่สื่อเวียดนามเองนะครับจากที่เธอเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วโอ้สื่อเวียดนามนี่อวยขึ้นหิ้งครับโอ้บอกว่านี่คือสุดยอด top form วอลเลย์บอลนะนี่มันคือสุดยอดนักกีฬาหญิงนะครับเวียดนามจะแซงไทยได้แน่ๆนะครับทำให้โซเชียลเนี่ยเดือดเลยไทยเองก็ไม่ยอมแหละครับลุกเป็นไฟเหมือนกันคือบลัฟกันไปบลัฟกันมาเนี่ยนะครับแล้วต้องบอกว่าปีนี้มันก็สำคัญนะใน cv League ด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราไม่ได้มีผลได้ผลเสียแล้วเวียดนามเนี่ยจะสามารถทำแต้มจี้ไทยมาได้อีกบอกได้เลยครับว่าโมโมโมแน่นอนนะครับเพราะว่าจะแพ้หรือชนะเราไม่สามารถเก็บแต้มได้แต่เขามีแต่เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มนะฮะตรงนี้เนี่ยสำคัญสุดๆเลยแล้วเรื่องการตรวจเพศสภาพเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยร้องขอไปนะทาง เอ วี ซี เนี่ยหรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเคยออกมาให้สัมภาษณ์ผมก็ไปย้อนดูนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ย เอฟ ไอ วี บี เอ วี ซี เนี่ยจะตรวจเพศนะตรวจเพศตู้เย็น แต่ตู้เย็นปฏิเสธนะครับแต่ว่าทางฝั่งเวียดนามปฏิเสธนะครับซึ่งตรงนั้นมันก็เคยมีให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ความผิดปกติหรือว่าความดราม่าทุกท่านเตรียมไว้ได้เลยครับมาแน่ๆในชิงแชมป์โลกบอกได้เลยครับแล้วมิหนำซ้ำครับตอนนี้เนี่ยยังมีดาทิฮองดังทิฮองนะฮะมาช่วยเสริมกำลังครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่รู้ว่าจะออกทรงไหนเลยสถิติดีด้วยนะสองหัวเสาคู่เนี่ยยิงแต้มรวมกันเกินสองร้อยแต้มโอ้ยจากการเล่นสี่นัดสี่นัดสองร้อยแต้ม อุ้ยในการแข่งขัน วี ที วี ครับที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งดังที่ฮองเนี่ยทำไปหนึ่งร้อยสิบแต้มขณะที่ตู้เย็นเก้าสิบสองแต้มเอาเซเอาเซสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะสู้มือปะล่ะนะครับรวมทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันทำแต้มให้ทีมชาติเวียดนามทั้งสองชุดไปกว่าสองร้อยแต้มซึ่งเป็นผลงานที่เรียกเสียงฮือฮานะครับหรือเสียงกลด่าผมก็ไม่รู้ฟอร์มอันร้อนแรงนี้ทำให้ทั้งสองคนถูกยกให้เป็นตัวความหวังของเวียดนามในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้แต่ขณะเดียวกันแฟนๆอาเซียนก็คงจะต้องทึ่งในความสามารถที่แข็งแกร่งนะครับย้ำอีกทีว่าแข็งแกร่งนะครับทั้งสองคนซึ่งการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ เราก็คงจะต้องจับตาดูแล้วครับว่าสองท่านนี้เนี่ยจากทางเวียดนามเนี่ยจะแสดงแสงยานุภาพแสงเลเซอร์อะไรออกมาให้เราได้เห็นหรือเปล่ากับทีมระดับโลกอ่ะทางด้านเวียดนามเนี่ยอยู่ร่วมสายกับใครบ้างเราก็คงมาดูกันนิดนึงนะครับว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยปรากฏการณ์ตรงนี้ทีมไหนจะเป็นทีมที่โดนหวยชุดใหญ่ออกไปนะครับสรุปว่าทางเวียดนามเนี่ยอยู่ร่วมสายกับโปแลนด์เอาสิลองดูผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเวียดนามเจอโปแลนด์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับตัวโหดๆตัวเทพๆอยู่ในโปแลนด์ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสไตเซียสนะครับทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต้มเอาดิอยากจะรู้นะครับสูงสองเมตรสามอ่ะคือถ้าตบได้เนี่ยมาเดี๋ยวลองดูกันแล้วตอนเจอไทยเนี่ยตบไปสิบห้าแต้มสไตเซียสนะครับแต้มสูงสุดเนี่ยยี่สิบสามแต้มก็อยากจะรู้ว่าสู้ได้ไหมและก็ยังมีตัว top top อย่างโคเนลักนะครับที่ทำไปเก้าสิบสามแต้มเป็น middle block นะตบฉ่ำอ่ะเจอไทยทำไปเก้าแต้มแต้มสูงสุดสิบเก้าแต้มในการเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับและความสูงเนี่ยสองเมตรโอ้โหเจอสองเมตรกับสองเมตรสามเวียดนามตู้เย็นพังผมบอกเลยแล้วมิหนำซ้ำนะครับยังเจอกับเยอรมันที่มีตัว top top อย่างแอสไมเออร์ที่ทำคะแนนไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคะแนนแล้วเจอกับไทยเนี่ยเราโดนไป สามศูนย์ นะทำไปสิบหกคะแนนและแต้มสูงสุดของเขายี่สิบหกแต้มโคตรโหดอะอ่ะเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เวียดนามจะต้องเจออาจจะชนะเคนยานะครับแต่ว่า เจอโปแลนด์กับเยอรมันสลบนะฮะยังมีไวเซลด้วยนะครับมีสติงกรอตนะฮะอีกหลายคนน่ะนะโอ้โหนั่นแหละครับคือหนทางแห่งความตายเปรี้ยวนักเดี๋ยวจัดให้นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกและคราวนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าถ้าหากว่ามีเซอร์ไพรส์หรือว่ามีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยอันนั้นน่ะน่าสนใจจริงๆนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ